สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พบกับช่องน้องทัฬห์พาทัวร์เด้อจ้ะ มื้อนี้กสิพามาเบิงวิธีการทอดแหจ้ะ ตึกเอาปลาอยู่ในหนองเด้อจ้ะเด้อหนองนี่ก็ เป็นหนองอยู่หลังบ้านจ้ะ เอาปลานิ่นมาปล่อยไว้ก็เลยมาหา ตึกเอาปลาไปเฮ็ดแนวกินแลงเด้อจ้ะมื้อนี้ จ้าอันนี้ก็ ตึกได้มาบาทแรกนะจ้ะเนาะ ได้ปลานิ่นปลานิ่นปล่อยไว้อยู่ในสระนั่นเด้อจ้ะมีปลานิ่นปลาขาว บาทแรกได้ประมาณ10ตัวอยู่จ้ะพี่น้อง เอามาจากในสระหมองนี้ ที่เฮา ปล่อยไว้จ้ะ พ่อเป็นคนวานแหนะจ้ะมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นบริเวณสระหลังบ้านเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็กำลัง เอาออกจากแหอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็ได้มาแล้ว เอามาใส่ กระคุไว้นะจ๊ะ อันนี้เป็นโตปลานิล สดๆเลยเด้อจ้ะ สดๆจากบ่อหลังบ้าน โตกำลังพอดีกินจ้ะ พอดีหนึ่ง ตัวใดมันไข่ก็สิ โยนไว้ในสระจ้ะก็สิบ่ เอาขึ้นมา นี่ซุ่มนี่ก็สิเอาไว้ในกระคุ
ท่านได้อุ่นซ้ำเขา
อันนี้ก็เป็นโตปลา กำลังปลดอยู่จ้ะพี่น้อง รอบแรกได้ ประมาณ10อยู่จ้ะเทิงปล่อยลงไปในสระ นี่เป็นบริเวณสระ
มีคนเบิ่งให้อยู่บ่ลูก
แล้วก็นี่ ก็สิเป็นอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ มี ผักบุ้งมีหยังแต่ว่าฝั่งนี้บ่ค่อยมีปลาหรอกจ้ะ สิเป็นสองฝั่ง อยู่หม่องเดียวกัน
หลายแล้วล่ะ
หลายสิปล่อยนะ
ปลานิ่นแม่บ่
ดีละจ้าบรรยากาศยามแลงเนาะจ้ะเนาะ อยู่สระหลังบ้านน้องทัฬห์ก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ ก็เป็นกอไผ่กอกล้วยอยู่คู่สระ มาหน่อยก็แล่นมานำจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆจ้ะมาหาตึกป่าเอาไปเฮ็ดแนวกินแลงเนาะจ้ะเนาะ รอบเดียวก็พอแล้วจ้ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็เป็นต้นกล้วย หลังต้นกล้วยนั่นก็สิเป็นบ้านน้องทัฬห์เด้อจ้ะพี่น้อง ข้างหลังต้นกล้วยก็สิเป็นบ้านน้องทัฬห์เนาะจ้ะเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้น้องทัฬห์กะ ขอลาไปก่อน ก่อนอื่นเนาะจ้ะเนาะน้องทัฬห์กะขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องทัฬห์พาทัวร์ในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า